สวัสดี พวกเราที่ได้ มาศึกษา เรื่องของสมาธิ เราก็รู้วิธี ก่อนที่จะมาศึกษา เราไม่รู้ ว่าทำงูงูปลาปลา บางทีก็ผิดบางทีก็ถูก แต่พอเวลา มาเรียนที่ ศูนย์สมาธินี่แล้วก็รู้ว่า เรียนสมาธิเพื่ออะไร เรียนสมาธิเพื่อสะสมพลังจิต ทำไมถึงเราต้องสะสมพลังจิต เพราะว่าพลังจิตนั้นจะรวมด้วยบุญ วาสนาบารมี จะเกิดขึ้นที่พลังจิต และพลังจิตก็เกิดง่าย ยอมนึกพุทโธ ทีแรกก่อนจะนึกพุทโธ ก็มีอารมณ์เยอะ พอนึกพุทโธก็เหลืออารมณ์อันเดียว โยมก็ได้สมาธิแล้ว เมื่อโยมได้สมาธิ มันก็เกิดผิดพลังจิตเป็นอัตโนมัติไปในตัว เมื่อทำสมาธิมากขึ้น พลังจิตก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น พลังจิตเพิ่มขึ้นนี่เป็นประโยชน์กับเรา คนเรานั้น เกิดแล้วก็แก่แก่แล้วก็ตาย ถ้าเราตายไปโดยที่เราไม่ได้ทำสมาธิไม่ได้ทำบุญอะไรเลยเนี่ยก็เท่ากับว่าตายเปล่า แต่ถ้า เราได้ทำบุญ เกี่ยวกับการให้ทานรักษาศีล แล้วก็มาทำสมาธิ บุญก็จะมารวมเป็นกลุ่มก้อนอยู่ที่พลังจิต พลังจิตนั้นเมื่อเราทำแล้วก็เก็บไว้ที่จิต เก็บไว้ที่จิตก็ไม่เสียหายไปไหน เมื่อเราทำต่อไปก็เพิ่มขึ้นเรื่อย พลังจิตอันนี้จะติดตามเราไปจน ไม่ใช่แต่เฉพาะชาตินี้ ชาติหน้าต่อไป พลังจิตนี้ก็จะตามเราไปทุก ตลอดเพราะฉะนั้น ผู้ที่มาเรียนสมาธิจึงได้กำไร ได้กำไรที่ว่า สร้างบุญให้แก่ตัวเอง ทุกวันเมื่อเรียนจบแล้วก็อย่าลืม ไปต่อยอด เราจะต้องเรียนจบแล้วก็จะต้องมาต่อยอด มาที่ไหนไม่ได้ก็มาที่ศูนย์เดิมเรา มาปะปนกับพวกที่ เขาเรียนอยู่ก็ได้ เพื่อที่จะได้มาต่อยอดไม่ใช่ทำจบแล้วก็แล้วกัน ทำจบแล้วต้องต่อยอดให้ เหมือนกันกับเงิน พ่อแม่ให้มาแสนหนึ่งล้านหนึ่ง เราก็จะต้องต่อยอดล้านหนึ่งก็ให้มันเป็นสองล้านสามล้าน แสนหนึ่งก็ให้มันเป็นสี่แสนห้าแสน แล้วก็เมื่อเงินมันมากขึ้นมาแล้ว เราก็สามารถที่จะ สั่งอะไรก็ได้ต้องการอันนี้ ต้องการบ้านต้องการรถต้องการที่ต้องการอาหาร เรามีเงินแล้วเราก็ก็สามารถทำได้ พลังจิตก็เปรียบเหมือนกันกับเงิน เราสะสมไว้ในตัวของเรา จะเรียกว่าทำสมาธิ เมื่อทำสมาธิจิตเป็นสมาธิแล้ว จิตก็ผลิตพลังจิต เมื่อผลิตพลังจิตแล้วพลังจิตก็นอนเนื่องที่จิต แล้วโยมก็ผลิตพลังจิตต่อไป ผลิตพลังจิตมากขึ้น เท่ากันกับว่าบุญกุศลก็มากขึ้น มากขึ้นบุญกุศลมากขึ้นน่ะ เป็นยังไงก็มีความสุข มีความอยู่เย็นเป็นสุข เราจะไปเกิดชาติใดชั้นใดก็มีความเป็นสุข เพราะฉะนั้น ใครยังไม่ได้เรียนสมาธิก็เรียนซะ ให้มันเกิดสติปัญญาขึ้น เราตั้งศูนย์ขึ้นที่นี่ เพื่อเป็นการรองรับ ให้ ญาติโยมทั้งหลายในบริเวณนี้ ได้มาพากันศึกษาสมาธิ เมื่อศึกษาสมาธิไปแล้ว สมาธิแก่กล้าขึ้น มันก็จะ มีสิ่งหนึ่ง ที่สำคัญที่สุดก็คือ ตัวเตือนเมื่อ เราทำสมาธิ มีพลังจิตแก่กล้าขึ้นแล้ว ถ้าเราจะทำผิดอะไรขึ้นมา สมาธิก็จะเตือนเราเลย จากเขาเตือน เตือนยังไงก็เพราะว่าชีวิตของคนเราแต่ละคนนั้น จะต้องผ่านวิกฤตการณ์ อะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิต เมื่อวิกฤตการณ์เกิดขึ้น แล้วเราจะตัดสินใจยังไง ถ้าเราตัดสินใจถูกสบายไปตลอดชาติ ถ้าเราตัดสินใจผิดมันก็มีความทุกข์ไปตลอดชาติ เพราะฉะนั้นตัวตัดสินใจนี้จึงเป็นตัวที่ มีความสำคัญในตัวของเรา และตัวตัดสินใจนี้จะเกิดได้ จากการทำสมาธิ เมื่อทำสมาธิจิตพลังจิตแก่กล้าขึ้น ตัวเตือนนี้ก็จะมาคอยอยู่ในจิตของเราเนี่ย เปรียบเทียบเหมือนกันกับเราไปเรียนหนังสือ เมื่อเราไปเรียนหนังสือป หนึ่งถึงม หก เราได้อะไรเราได้ตัวเตือน เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อเวลาเราอ่านหนังสือ เมื่อเราอ่านผิดมันจะเตือนทันทีถ้าเราอ่านถูกไม่เตือน เมื่อเราอ่านผิดเมื่อไรเตือน แต่คนที่ไม่ได้เรียนหนังสือน่ะ ไม่มีตัวเตือน เปิดขึ้นมาก็อ่านผิดอ่านถูกเขียนเป็นเส้นเดือนกิ้งกือไม่มีอะไรรู้เพราะไม่ได้เรียนมาก่อน ก็เลยไม่มีตัวเตือนว่าอันนี้มันผิด เหมือนกันกับที่ เรา มาทำสมาธิถ้าคนไม่ทำสมาธิตัวเตือนตัวนี้ไม่มีมีเหมือนกันแต่ว่าเตือนผิดผิดถูกถูก อย่างนี้ แต่ถ้าหากว่า เรามาเรียนสมาธิพลังจิตมันก็เกิดขึ้นเอง เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็กลายไปเป็นตัวเตือน เมื่อเรามีผิดอะไรขึ้น อย่าทำนะอย่าทำนะนี่ เหมือนกันกับที่ หลวงพ่อไปสอน ที่เมืองแคนาดาสอนฝรั่ง เมื่อสอนเสร็จแล้วเรียนจบแล้วเรียนสมาธิจบ หลวงพ่อก็ให้ประกาศนียบัตร เมื่อให้มันแล้วมันก็เอามาคืน หลวงพ่อว่าแกเอามาเอาประกาศนียบัตรมาคืนทำไม บอกว่าผมไม่ได้อะไรนี่แล้วผมจะไว้ทำไมประกาศนียบัตร เออเอาไม่งั้นเอามาคืนก็มาคืนซะ ไม่กี่วันน่ะ ขับรถไปก็ขับรถปาดหน้ามากระโดดออกมาชักปืนจะยิง มันคิดได้หลวงพ่อเขาบอกว่าถ้ายิงก็ go to jail jail ก็แปลว่าตาราง มันต้องไปตารางแน่ มันก็เอาปืนใส่กระเป๋ากลับคืนไปบ้านนอนคิด แล้วมันก็กลับคืนมาหาหลวงพ่อ แกมาทำไมผมขอประกาศนียบัตรคืน แกจะขอคืนทำไม บอกว่าผมรู้แล้วว่าผมได้อะไร นี่คือสิ่งที่เราทำสมาธิมันมีประโยชน์มาก จนกระทั่งถึงว่า เราจะบรรลุถึงสวรรค์นิพพานก็อาศัยสมาธินี่แหละ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย เรามีชีวิตอยู่อย่าให้ชีวิตนี่สูญเสียประโยชน์เปล่าๆทำสมาธิไม่ต้องทำมากทำห้านาทีก็ได้ วันหนึ่งทำสามครั้งเช้ากลางวันเย็น มันก็ได้ตั้งสิบห้านาที เดือนหนึ่งก็ได้ตั้งเจ็ดชั่วโมงอย่างเนี้ย หรือเราวันละครั้งเดียวก็ไม่มีปัญหาอะไร ห้านาทีก็ได้พลังจิต สิบนาทีก็ได้พลังจิต แต่ว่ามาตรฐานที่เราใช้กันอยู่เวลานี้ เราใช้สามสิบนาที เพราะฉะนั้น บุญกุศลต่างๆไม่ได้อยู่ใกล้ตัวเราอยู่ที่ใกล้ตัวเรานี่เอง เมื่อใกล้ตัวเรานี่ แต่เราคว้าไม่ได้ เมื่อคว้าไม่ได้เมื่อตอนจะตาย นึกอะไรก็ไม่ได้ เดี๋ยว ไปนึกโกรธใครขึ้นมาก็ไปเกิดเป็นงู เออไปเกิดเป็นเสือไปเกิดเป็นอะไรไปเกิดเป็นสัตว์ไปก็ยุ่งใหญ่ เออถ้าเวลาชวนจะตายเรานึกพุทโธได้ เราก็ไปสวรรค์แน่นอน ทำไมจึงนึกพุทโธได้ก็เรานั่งสมาธิเราจะนึกพุทโธอยู่แล้ว พุทโธมันอยู่ที่ใจเราแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเราจะตายก็ไม่ต้องไปกลัวแล้ว ที่จะไปที่ทุกข์ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายทุกคน จงพากันไม่ประมาท ตัวเรามาเรียนชวนเพื่อนมาเรียน ชวนญาติพี่น้องมาเรียน <coughs> เราก็ได้บุญเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกคนจงเป็นผู้ที่ไม่ประมาทละลึกถึงความว่าเราจะตายเมื่อไหร่ ถ้าเรามันต้องแน่นอน เรามันจะต้อง วันหนึ่งก็ได้ เวลานี้เราเห็นคนอื่นตาย แต่เมื่อไรวันหนึ่งก็เป็นของเราดี เพราะฉะนั้น ต้องไม่ประมาทเราพยายามสร้างคุณงามความ ดีด้วยกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นชีวิตของเราก็จะเกิดค่าราคามากขึ้น แต่ก่อนทำสมาธิ เรามีราคาแปดพันห้าพัน แปดพันหมื่นหนึ่ง พอเราทำสมาธิ มันกลายเป็นแสนเป็นล้านค่าของชีวิต เพราะฉะนั้นพลังจิตเนี่ย เรา มีเงินสักล้านไม่รู้กี่ล้านก็ได้ ไปซื้อเอาพลังจิตซื้อไม่ได้ ถ้าใครอยากได้พลังจิตต้องทำเอาเอง เพราะฉะนั้นพลังจิตจึงมีค่าสูง ขอความสุขสวัสดี จงมีแก่ท่านทั้งหลายสวัสดี